บริษัท sapp888 จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2559 เปรียบเสมือนต้นกล้าที่ค่อยๆเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ และเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน
ครับ สวัสดีครับ ท่านสมาชิกแซฟ888 บริษัทแซฟ888 นะครับ เปิดมาเพื่อช่วยคนจนให้รวย ช่วยคนป่วยให้หาย บริษัทแซฟ888 เนี่ย มันจะมาสร้างฝันนะครับ 888 พร้อมเติมเต็ม และสานฝันทุกความฝันของท่าน ให้เป็นจริงที่นี่ ด้วยแผนธุรกิจที่ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน และเรามีระบบการจ่ายเงิน ที่สร้างรายได้ให้สมาชิกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราจะเติบโตไปอย่างมั่นคงและขยายสู่ AEC เรามั่นใจในแผนธุรกิจที่ดี และมั่นใจในคุณภาพของสินค้า ที่เราได้ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีเยี่ยม นักธุรกิจต้องมั่นใจที่จะร่วมเติบโตไปกับองค์กรที่มีความพร้อมและมั่นคง มาร่วมแบ่งปันซึ่งกันและกัน อันนี้คือนโยบายหลักของบริษัทแซฟ888 ครับ
ด้วยวิสัยทัศน์ของคุณชานนท์คณินพัฒนพิมพ์ ประธานกรรมการบริหาร บริษัทแซฟ888 จำกัด นอกจากคุณชานนท์คณินพัฒนพิมพ์ ประธานกรรมการบริหารบริษัทแซฟ888 จำกัด ยังมี MD คุณนราพัฒนพิมพ์
บริษัท sapp888 ของเราได้พัฒนาระบบการจัดการด้วยมืออาชีพให้ง่ายต่อการเข้าถึงและเข้าใจ พร้อมทั้งออฟฟิศและสำนักงานที่มีความทันสมัยสะดวกสบาย เพื่อรองรับการเติบโตของสมาชิกทุกๆท่านที่กำลังจะเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งการคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพ และการบริหารการจัดการสต็อกให้รวดเร็วฉับไวเที่ยงตรง เพราะนั่นคือคุณสมบัติของสิ่งที่เรานึกย้ำมาตลอดด้วย 4 ประการก็คือจริงใจโปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้
และ CFO คุณวรารัตน์พัฒนพิมพ์ ผู้มากความสามารถที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจ
sapp888 มีการจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับสมาชิกตรงเวลา และมีการบริหารงานแบบโปร่งใส เรามีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมที่จะให้คำแนะนำกับสมาชิก ด้วยบริการที่เป็นมืออาชีพ ซึ่งเราดูแลลูกค้าด้วยหัวใจใส่ใจทุกความต้องการ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวแซฟ888 ค่ะ
บริษัทแซฟ888 มีพนักงานพร้อมต้อนรับ และให้ความสะดวกสบายแก่สมาชิกทุกท่าน ที่มุ่งหวังจะสร้างรายได้ ความรัก ความสามัคคี เพื่อทำให้บริษัทและสมาชิกเติบโตได้อย่างมีความสุข We change We share We care We SAP.